ตำนานแห่งความดีงาม หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน คือข้าวก้นบาตร ที่ผู้คนเก่าๆมักเรียกอาหารที่เหลือจากพระฉันแล้ว และให้เป็นทานแก่ผู้คน หรือศิษย์วัด ของพระคุณเจ้ารูปนั้นแล้ว ข้าพเจ้าก็เข้ามานั่งอยู่ในมุมหนึ่งของกุฏิของพระคุณเจ้ารูปนั้น ด้วยความอิ่มหนำสำราญ อาหารมื้อนี้ ไม่ใช่อาหารมื้อแรกที่ข้าพเจ้าแสดงตนเป็นลูกศิษย์พระ เพราะกิจกรรมเช่นนี้ ข้าพเจ้า ค่อนข้างจะมีความจำเจอยู่เสมอ ก็ด้วยอาศัยวัดเลี้ยงชีพในวัยเรียนมาโดยตลอด ตั้งแต่อยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่3จวบจนเติบใหญ่ได้งานทำเป็นหลักฐาน เด็กสมัยใหม่ไม่น้อยที่มองวัดในการอยู่อาศัยเป็นเรื่องน่าอาย พากันไปอยู่หอพัก เช่าบ้าน มั่วสุมกันในหมู่เพื่อนไม่มีใครเตือนใคร ถูกผิดไปตามกระแสแห่งสังคม สิ้นเปลือง และเป็นภาระแก่บิดามารดา งานเรียนดูเหมือนจะเป็นรอง งานเที่ยวและความฟุ้งเฟ้อ เผลอไผลไปกับความเร่าร้อนของสังคม ดูจะเป็นงานหนัก จะโทษพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ จะโทษพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ได้อีก แต่พอจะโทษสังคม ก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าใครคือสังคม ทั้งหมดทั้งมวล ก็เลยไม่รู้จะไปโทษใคร ในที่สุด ก็คงจะต้องลงเอยที่กรรมนั่นเอง มีบางคนกล่าวอย่างชวนสังเวชว่า คุณธรรมทุกวันนี้หมดไป ผู้คนทำตัวไม่ต่างจากสัตว์ไปมากขึ้นทุกที ครูข่มขืนศิษย์ ล่วงละเมิดอนาจาร พระ ก็เป็นพระแต่เปลือก มั่วสุมสีกา ค้ายาม้าค้ายาบ้า กลุ่มอาชีพนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือข่าวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละเมื่อเชื่อวัน จริงบ้างเท็จบ้าง และเป็นสาเหตุแห่งการกล่าวอ้างของผู้ที่ว่าคุณธรรมหมดไปจากโลกแล้ว หากพิจารณาด้วยวิจารณญาณกันสักหน่อย ด้วยการให้ความยุติธรรมในทุกฝ่าย คุณธรรมหนีหายไปจากโลก หรือผู้คนไร้คุณธรรมมากขึ้นกันแน่ คุณธรรมยังคงอยู่ แต่คนไร้คุณธรรมประจำใจใช่หรือไม่ คำตอบนั้น เชื่อ ทุกท่านคงทราบดีโดยที่ไม่ต้องตอบ สังคมมนุษย์เราทุกวันนี้ เจริญไปแต่เพียงรูปธรรม เท่าๆกับคุณธรรม เริ่มเหือดหายมาลายลง ครูหนึ่งคน พระหนึ่งรูปทำผิด ความผิดนั้นเป็นตราบาปให้แก่ครู และพระทั้งหมดนั้นใช่หรือไม่ ก็น่าเห็นใจสังคมเพราะทั้งครู ทั้งพระ ล้วนเป็นปูชนียบุคคลที่สังคมนบนอบ เชื่อถือและศรัทธา มาแต่ครั้งโบราณ แต่เราก็ไม่ควรจะเหมาเอาว่าเป็นอย่างนั้นทั้งหมด มีชาวพุทธท่านหนึ่งบอกแก่ข้าพเจ้าว่า ศาสนาพุทธไม่มีแล้ว ศาสนาใดๆก็ไม่มีแล้ว ทุกวันนี้พวกเราอยู่เพื่อสร้างบารมี รอพระศาสดาองค์ใหม่มาตรัสรู้ และก่อตั้งศาสนาใหม่ ศีลไม่มี ธรรมะไม่มี การฆ่าสัตว์เป็นการสงเคราะห์ให้เขาไปเกิดใหม่ ไม่เป็นบาปไม่เป็นกรรม นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธท่านนั้น เฝ้านั่งกรอกหูของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าฟังแล้วชวนสังเวชใจยิ่งนัก อะไรหนามาเปลี่ยนแปลงความคิดของเขา อะไรหนา มาล้างเอาความเป็นพุทธของเขาออกไปเสียหมดสิ้น พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่สอนให้เชื่อกันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่สอนให้งมงายไร้เหตุผล คิดไปคิดมา ข้าพเจ้าก็นั่งอมยิ้มอยู่คนเดียว กินไปพอประทังความหิวนะโยมนะ เราเป็นศิษย์หลวงพ่อต้องกินง่าย เสียงพระคุณเจ้ารูปนั้นกล่าวลอยๆ ทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายิ้มยกมือประนมตอบ ครับ ผมเคยเป็นเด็กวัดมา ผมมาทานได้เสมอครับ ท่านยิ้มอย่างชื่นใจจนเห็นได้ชัด ข้าพเจ้า มีความรู้สึกว่า ถูกชะตากับพระภิกษุรูปนี้เสียจริงๆและ ข้าพเจ้าก็คิดว่า ท่านเอง ก็คงจะนึกถูกชะตากับข้าพเจ้าไม่น้อยเลย มิเช่นนั้น ท่านคงไม่ชวนมาสนทนาที่กุฏิของท่านหรอก พูดถึงหลวงพ่อแล้วนะอาตมานะปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด ท่านหยุดเว้นระยะนิดหนึ่ง เหมือนดูทีท่าของข้าพเจ้า ว่าจะพูดสิ่งใดขัดแย้งหรือคล้อยตามหรือไม่ เมื่อเห็นข้าพเจ้านั่งนิ่งเตรียมพร้อมที่จะรับฟังต่อท่าน ท่านก็กล่าวต่อไป จริงๆแล้วหลวงพ่อน่ะถือได้ว่าเป็นบุคคลในระดับพ่อของอาตมา โยมเชื่อไหม หลวงพ่อน่ะเป็นอุปัชฌาย์ทั้งโยมบิดาของอาตมา และอาตมาเอง ดังนั้นถ้าจะกล่าวไปแล้ว อาตมาก็เป็นเพียงระดับลูกของหลวงพ่อ ความเป็นมาเป็นไป หรือปฏิปทาการปฏิบัติของท่าน อาตมาเองก็ไม่รู้ลึกซึ้งนัก ก็อาศัยการบอกกล่าวจากท่านผู้รู้ ผู้อาวุโสบ้าง บางเรื่องราวน่ะก็รับรู้จากโยมบิดา บางเรื่องก็รู้จากหนังสือ แล้วท่านก็หันไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งจากโต๊ะข้างๆยื่นส่งมาให้ เป็นหนังสือ หลวงพ่อ อริยสงฆ์ของชาวพุทธ ซึ่งเขียนโดย โกวิทเพชรแสงสี ท่านผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ท่านกล่าวต่อ ก็เป็นหนึ่งในศิษย์ผู้ใกล้ชิดของหลวงพ่อเหมือนกันนะ ท่านกล่าวต่อไป ในขณะที่ข้าพเจ้า เริ่มพลิกหนังสือเล่มนั้นออกดู คนเรานะเกิดมาเพื่อทำเพื่อเป็นอะไรได้หลายอย่าง แต่น้อยคนนัก ที่เกิดมานะเพื่อเป็นตำนาน หลวงพ่อของเรา เกิดมาเพื่อเป็นตำนานแห่งความดีงามโดยแท้ พระคุณท่านกล่าวต่อไปด้วยความชื่นชม ไม่ระย่อต่อการที่ได้พูดถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นความภาคภูมิใจที่ใครก็ตาม มีความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์แล้วนั่นแหละ จึงจะสามารถรับรู้กระแสแห่งความรู้สึกนึกคิดนั้น ได้อย่างถ่องแท้ ท่านกล่าวว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระ ทั้งที่ถูกนำมาบันทึกร้อยเรียง และเล่าสู่กันฟัง ล้วนเป็นตำนานที่มีชีวิต และเรื่องราวแห่งตำนานเหล่านี้ จะคงอยู่ในความทรงจำของเหล่าอนุชนรุ่นหลัง สืบไปตราบนานเท่านาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นผู้สู้ชีวิต มีจิตที่ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบถูกต้อง ฝักใฝ่ในการทำความดี ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม ซึ่งตามหลักของพระพุทธศาสนาของเราแล้ว มีความเชื่อกันว่า การทำความดีที่ดีเลิศที่สุด ก็คือการได้บวชเรียน ด้วยเหตุนี้ หลวงพ่อจึงไม่พลาดโอกาส หันหน้าเข้าวัด บวชแล้วเล่าเรียนตั้งแต่ยังเด็ก จนกระทั่งเป็นมหาปริญญาธรรม และไม่เคยลาสิกขา จวบจนวาระสุดท้ายของท่าน